สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมากินมะม่วงเบาครับผมตอนแรกนะครับผมพี่แม็กก็จะมารีดหัวมะม่วงออกก่อนนะครับผมเพื่อที่จะล้างน้ำยางมันออกนั่นเองพี่แม็กก็จะเอามาใส่น้ำอย่างนี้เลยครับผมล้างให้มันสะอาดนะครับผมยางมันก็จะได้ออกด้วย แล้วก็ถูยางออกมันด้วยนี่หน้าตาล้างเสร็จแล้วอยู่อย่างนี้เลยครับผมหน้าตาน่ากินแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันครับผม พี่แม็กจะหั่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมดูพี่แม็กหั่นแล้วก็ขัดตาหน่อยนะครับใช่ไหมเอ่ยทุกคนพี่แม็กจะหั่นแบบเป็นวงนะครับทุกคนแบบนี้เลยแบบเป็นวงวงเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับผมหั่นอย่างนี้ทุกลูกเลย ใช้เวลาแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับทุกคนนี่หน้าตาการหั่นของพี่แม็กเป็นอย่างนี้แล้วขั้นตอนนี้นะครับผมเอาเม็ดออกได้เลยหรือว่าใครอยากกินทั้งเม็ดก็ได้นะครับผมแต่พี่แม็กไม่ชอบนะมันขมๆที่หน้าตาตอนพี่แม็กเอาเม็ดออกหมดแล้วครับผมมาทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของพี่แม็กกันขั้นตอนแรกนะครับผมพี่แม็กใส่รสดีก่อนนะครับผมขั้นตอนที่สองใส่ผงพริกลงไปเลย เยอะๆเลยนี่นะพี่แม็กหัดกินเผ็ดอยู่พอดีเลยใส่ไปอีกใส่ไปอีก โอเคได้แล้วเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน สิ่งที่ขาดไม่ได้ผงนัวครับผม ใส่นิดพอนะเดี๋ยวผมล่วงทุกคน เฮ้ยน้อยไปเม็ดเดียวเอาใหม่เอาใหม่โอเค ได้หน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับผมคนได้เลย คนให้มันเข้ากันนะครับผมนี่แบบนี้เลย คนไปกึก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 คนไปครับผม ไม่ต้องจงไม่ต้องจิ้มหรอกราดไปเลยดีกว่าทุกคน น่าจะอร่อยกว่าเยอะ ราดไปเลย โอ้น่าจะเผ็ดน่าดูเลยทุกคน เดี๋ยวไปชิมกันทุกคน เรียบร้อย วันนี้พี่แม็กมากับมะม่วงเบาน้ำจิ้มเด็ดเผ็ดถึงใจมากินกันครับผมชิมกันคำแรกครับผมนี่ น้ำจิ้มเยิ้มๆอย่างเผ็ดพี่แม็กกินเผ็ดไม่ได้เลยนะมาลองกันครับผมวันวันนี้จะพี่แม็กจะเสือร้องไห้หรือเปล่า อืม อร่อยแต่เผ็ดมาก คำแรกก็รู้ฤทธิ์เลยทุกคน บรรยากาศตอนนี้นะครับผมเพิ่งฝนหยุดตกไว้เมื่อกี้ เย็น สบายเลย โอ้ยังเผ็ด อืม อืม อ่า อืม อ่า ดูทุกคนพริกอย่างเยอะ พริกอย่างเยอะ อืม หากินเผ็ดด้วยด้วยทุกคน อืม เผ็ดมาก อืม อร่อย แซ่บหลาย นัวขนาด อืม ดูดิทุกคน โคตรเยอะ กินนี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เหือเริ่มแตกแล้วเหือเริ่มไหลแล้ว เผ็ดเกิน เผ็ดด้วยเปรี้ยวด้วย แซ่บจริงๆ พี่แม็กเริ่มจะไม่ไหวแล้วทุกคน ฝืนก่อนฝืนไว้หน่อย อืม อ่า จะร้องเลยทุกคน เผ็ดขนาดนี้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่แม็กยังเอ่ย กดเดี๋ยวนี้เลยทุกคน โคตรเผ็ด อืม หมาผมทุกคน ทุกผู้ทุกคน หมาครับผมโคตรเผ็ด พี่แม็กก็ขอไปเสียงรถด้วยนะครับผม พี่แม็กนั่งข้างบ้านพอดีนะครับผมแล้วก็เสียงรถขับผ่านไปมาพี่แม็กขออภัยด้วยนะครับผม เผ็ดด้วยเปรี้ยวด้วยโอ้โห จัดจ้านจัดว่าเด็ด น้ำตาไหลทุกคน เห็นน้ำตาไหมเลย ซูซ่า
ขอกินน้ำหน่อยไม่ไหวทุกคน เหมือนมาลำบากตัวเองยังไงก็ไม่รู้ทุกคน อี พี นี้ เด็ดจริง กินต่อครับผม เผ็ดมาก เหมือนจะไม่ค่อยไหวเลยทุกคน มูกไหลทุกคน โอเคทุกคน อี พี นี้ครับผมพี่แม็กขอเพียงเท่านี้ครับผม โอเคทุกคนพี่แม็กกินไม่ไหวแล้วนะครับผมกินได้ประมาณครึ่งจานนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองไปทำดูนะครับลองดูได้ครับผมเผ็ดมากทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเผ็ดมากทุกคนไม่ไหวแล้วกินน้ำก่อนบ๊ายบาย